และหมายเลข 22 ค่ะ เด็กหญิงณัชริยารันทกิจค่ะ หมายเลข 21 นะคะ น้องนลินค่ะ น้องนลินเป็นบุตรของคุณพ่อบวรทักษ์แถวทองคำและคุณแม่ปัทมวดีแจ่มใสค่ะ น้องชอบวาดรูประบายสีนะคะ แล้วก็อยากเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์นะคะ เพราะว่าอยากเป็นคุณครูเหมือนคุณแม่
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
คิดเลขเก่งคิดเลขเก่ง
ค่ะ
เชว่ายิ้มหน่อย
ส่วนหมายเลข 22 ค่ะ น้องเชว่าค่ะ น้องเชว่าเป็นบุตรของคุณพ่อสมโพธิรันทกิจ และคุณแม่สุรัสวดีรันทกิจค่ะ น้องชอบร้องเพลงแล้วก็เต้นนะคะ กิจกรรมที่ชอบทำเล่นคอมพิวเตอร์ เล่น TikTok คุณหมูเล่นเป็นไหม TikTok
TikTok
ความใฝ่ฝัน
เล่นเป็นค่ะ
อนาคตน้องอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ค่ะ
ค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์นะคะจากร้านอาหารโต๊ะจีนนะคะ
ค่ะ
ค่ะโต๊ะจีนของเด็กชายจตุพรป.4/3 ตอนนี้โต๊ะยังว่างอยู่นะ